โอเคนะครับ ผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมมาอยู่กับผม IAM ARM เก้าเก้าเก้า นะครับ โอเค วันนี้ก็จะพาไปแบบไปซื้อบ้านกันนะครับ บ้านราคาประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ประมาณนี้ ตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ประมาณแค่ หนึ่งหมื่นสาม สามพันเท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสามสี่สองบาท โอ้โห ดูโคตรยาก โอเคนั้นเราก็ไปกันเลย ก่อนอื่นก็ไปที่รางรถไฟกันเลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้ อ่า พอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็กดที่อันที่สามนะครับ ทาว ทาวอะไร ดูไม่ทัน <laughs> อ่า ประมาณนี้ แล้วเราก็รอให้มันดาวน์โหลดนะฮะ ตอนนี้มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ พอดีบ้าน บ้านผมฝนตก อ่า ไปดูบ้าน ไปดูบ้านผมกันเลยนะครับ บ้านผมก็ อ้าว กดผิด กดผิด <laughs> อ่า ไปกันเลย ดูบ้านผมกันเลยครับ บ้านหลังแรกนะ ลุ้นกันว่าจะเป็นบ้านอะไร อ่า อ่า ประมาณนี้ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว อ่า นี่ไง โอ้โห บ้านหลังแรกโคตรจนนะ บ้านหลังกระดาษ โอ้โห อ่า นี่นะ โอ้โห โคตรจนนะ <laughs> อันนี้ก็ฟาร์มมาทั้งชีวิตนะครับผม บางครั้งก็ฟาร์มบ้างไม่ฟาร์มบ้างนะ ถ้าอยากรู้ว่าผมฟาร์มเงินยังไงก็ตกปลานะ ไม่ได้ไม่ได้ทำ quest นะ ทำ quest มันนานเกินไป ตกปลา ตกปลาดีกว่า ตกปลาก็นานนะ ตกปลาประมาณ เท่าไหร่อ่ะ เก้าสิบ เก้าสิบ แปดสิบตัวนี่ก็ได้ประมาณแค่สามพันนะ มันก็ตกไปเรื่อยๆประมาณทีละชั่วโมงหรือห้าสิบนาทีไม่รู้ อ่า บ้านที่ผมจะซื้อนี่เลย หนึ่งหมื่นแปดร้อยบาทนะ ถ้าอยากรู้ว่าประมาณต่อไปผมเออจะเอาบ้านหลังแรกก็ประมาณ สองหมื่นนะ อ่า นี่นี่นี่ประมาณสองหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อย อ่า ต่อไปจะบ้านหลังนี้แหละ ท่านผู้ชมรอ รอรับชมได้เลย ไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้จะฟาร์มกี่ กี่วัน ต่อไปก็อยากได้อยู่นะ บ้านห้าหมื่น บ้านห้าหมื่น บ้านแปดร้อยเพชรนี่ แต่ว่าเอาบ้านสองหมื่นก่อนดีกว่า มันถูกกว่า แต่ว่าผมเคยเก็บเงินถึงสองหมื่นไหม ถึงนะฮะ ตอนเอาไปซื้อรถนะ ซื้อรถสองคันนั้นผมฟาร์มสองหมื่นกว่า แล้วเอาไปซื้อ อ่า นี่เลยบ้านหลังนี้ กับบ้านหนึ่งหมื่นนะ ไอ้บ้านสองหมื่นพูดผิด อ่า นั้นเราก็จัดการซื้อมาเลยนะครับ หนึ่งหมื่นแปดร้อยบาท อ่า นี่เลยมาแล้ว เอ้ย สองชั้นซะด้วย เอ้ย อะไรเนี่ย ของแต่งเหรอ เอ้ย ได้ผนัง เอ้ย ผนัง ผนัง เอ้ย อันนี้พื้นนี่ ได้มาสามรูปแบบเลยเหรอ อยากรู้จังว่าบ้านสอง สอง สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยนี่มันจะมีผนังกี่อัน นะ อ่า นี่เลย โอ้ยจากบ้านจนๆได้ได้บ้านละหลังราคาหนึ่งหมื่นมาใช้ซะแล้ว โอ้โหก็ดี อ่าไปดูกันว่ามันจะกว้างไหม เฮ้ยเฮ้ยกว้างกว้างอยู่นะกว้างกว้างกว่าบ้านหลังกระดาษอีก โอ้ยถ้าบ้านสองหมื่นมันจะกว้างขนาดไหนเนี่ย นี่เลยชั้นสองผมว่าเออเฮ้ยทำไมชั้นสองมันแคบๆอ่ะ นึกว่ามันจะใหญ่ไม่ใช่เลย โอ้โห แคบเกินไปไหม เอาไว้สำหรับจัดงานปาร์ตี้นะ ข้างบนน่าจะเป็นแบบแท่น ดีเจอะไรสักอย่าง แต่ว่ายังผมยังไม่มีเครื่องเล่นดีเจเลยอ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ บ้านสองหมื่นก็ถามว่าใหญ่ไหมก็ใหญ่อยู่นะ มีห้องนอนให้อันหนึ่งตรง เอ่อซ้ายมือหรือขวามือวะนั่นนะ ในโทรศัพท์น่าจะอยู่ประมาณซ้ายมือนะเอ้ยขวามือดิถ้าหันจอมาแบบนี้ อ่านี่ก็เป็น ห้องนอนนะครับแต่ว่ายังไม่ทันได้วางของตกแต่ง อ่าตอนนี้เงินก็เหลือแค่ สอง สองพันห้าโอ้ย จนแล้วตอนนี้ นี่ก็ของตกแต่งที่ผมรื้อมาจากบ้านหลังเก่านะครับ ก็จะมีตู้ปลาสามอัน เตียงนอนหนึ่งอันที่ซื้อมาในราคา สองพัน บาท มันเอามาขายนะครับใน ร้านค้าแล้วมันลดราคาให้เลยซื้อมา อ่า มีวางตู้ปลากันก่อนเลย ต่อมาต่อไปผมว่าจะสะสมปลาราชานะฮะที่มันมีมงกุฎอะไอปลามงกุฎอะผมว่าจะสะสมอยู่ ปลาตัวใหญ่ผมก็มีนะมีอยู่หก หกเจ็ดตัวหรือแปดตัว น่าจะประมาณเก้ามั้ง เก้าหรือสิบนี่แหละ อันนี้ก็เป็น ตู้แมลง ที่สุ่มเอารถแล้วไม่ได้ได้ตู้นี้มาก็เอามาใส่แมลงเลยแล้วกัน อ่า อ่าให้มันจิกกันให้มันดูแบบสวยงามซะหน่อย อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าต่อไปก็เก็บเงินซื้อเฟอร์นิเจอร์อย่างเช่น เก้าอี้โซฟา โทรทัศน์โทรทัศน์มันดูได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ นี่ก็จะเป็นปลานะนี่ก็เป็น ปลาระดับหายากเอ้ยไม่ใช่ หมายถึงตัวใหญ่ๆที่มันใส่ตู้ไม่ได้ปลาปลาระดับหายากนะครับ ตกยากมาก นี่ก็เป็นปลาที่ผมตกเป็นปลาราชาที่มีที่มีมงกุฎนะฮะ อ่า นี่ก็มี เอ้า เดี๋ยวนะ มีสี่ตัวเลยเหรอ เฮ้ย ตู้ไม่พออ่ะ งั้นทีนี้ต้องซื้อแหละ <laughs> คนอื่นก็จะกดไปที่โซฟา ไม่ใช่โซฟา ร้านเฟอร์นิเจอร์ กดไปตรงรูปบันได แล้วก็ตู้ปลา อ่า โอ้ มี เอ้ย มันมีตู้ใหญ่ด้วย แต่ว่าเงินไม่พอ มันตั้งหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มันนี่มันเอาไว้ใส่ระดับหายากนี่นะ แต่ถามว่าทำไมผม ทำไมเสียงผมเป็นแบบนี้ก็เพิ่งตื่นนะฮะ เพิ่งตื่นครับ เพิ่งตื่น เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึง แต่มีได้เงินฟรีมาด้วย ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบบาท อ่า แล้วก็จากการวาง วางตู้แบบ เอาตู้คนละสีไปเลย ฝั่งหนึ่งสีนี้ อีกฝั่งหนึ่งสีขาวก็ซื้อสีขาวไปใส่ อ้าว อันนี้มันไม่ได้นี่ ต้องเอาของมาวางซะหน่อย มันเตี้ยเกินไป อ่า ในที่วาง โอ้โห อยู่ในเนี้ย โอ้โห <laughs> ไม่ได้เล่นนานอาจจะเบลอๆนิดนึง เอาตัวนี้มาวางเลยแล้วกัน อ่า ประมาณนั้นนะครับ อันนี้วางไปเรื่อยๆเลย นี่น่าจะพอหรือเปล่า น่าจะยังไม่พอเพิ่มไปอีกอันหนึ่ง เป็นสี่อันพอดี แล้วเราก็เอา เอา ไอ้นี่สีอะไรอ่ะ อ๋อ สีบ้าน สีบ้าน ถ้าใครเจอผมก็ทักได้นะ ชื่อผมก็นี่เลย ตามชื่อช่องเลยนะ เกมนี้ก็อาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดกันไปเล่นดูนะครับ สนุกมากเล่นเพลินด้วย เพื่อนก็เยอะ แต่ว่าไม่ทักกันเลย โคตรเหงา ยังมีเพื่อนทักอยู่นะ แต่ว่าก็ทำใจแล้วนะ คนเขาไม่รู้ ไม่รู้จักเราเนาะ นี่ทำไมอันนี้มันเลื่อนไม่ได้ อ๋อ สงสัยกด กดไม่โดน กดไม่โดน อ่า เราก็เอาเป็นปลาราชาอีกตัว ใส่ลงไปเลย อ่า ปลาราชาที่มีมงกุฎ เอ้ย ไอตัวเล็กทำ ถ้า ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ขายไอตัวจิ๋วๆน่ะ ที่ผมมาขายคือแบบราคามันเกิน มันเกินหลักร้อยอ่ะ ประมาณสี่ร้อยบาท ไม่เกินนี่หว่า อยู่ประมาณหลักร้อยนี่แหละ ประมาณสี่ร้อย ว่ามัน มันแพงดีเลย เลยไม่ขาย อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ พวกปลาแดงระดับราชานะฮะ นะครับผม ก็ใส่ไป ก็จับเรื่อยๆนะครับ ผมยังไม่ขายนะ จับไปเรื่อยๆ จับแก้เบื่อ เวลาตกปลา เวลาตกปลาเบื่อก็ไปจับเล่น อ่า อ่า ไอ้ทำไมอันนี้มันใส่ไม่ได้ ต้องขึ้นไปข้างบนดีกว่า หรือผมหันผิดทางวะเนี่ย เอาเป็นอะไรใส่ลงไปดิ เอาหิ่งห้อยไหม หิ่งห้อยไหม เออ เอาหิ่งห้อยดีกว่า ถ้างั้น อ่า อันนี้ไม่น่าจะได้ใช้ เอามันพอดีแล้วเอาออกไป อ่า แล้วก็ไปตกแต่ง ตกแต่งว่าสัน ตกแต่งห้องกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาระดับตำนาน เอ้ยไม่ใช่ระดับตำนาน ระดับหายาก พูดผิด พูดผิด ระดับหายาก ระดับตำนานผมยังตกไม่ได้ ก่อนอื่นก็เอาเป็นเตียงนอนมาเลย อ่า เตียงนอนนี้ผมซื้อมาในราคา สองพัน บาท ไม่ใช่เงินจริงนะ เงินในเกม อันนี้ก็เป็นไฟที่ได้มาฟรีนะ ไฟอะไรสักอย่าง อ่า อันนี้ก็กล่องของขวัญไม่เอา เออ เป็นโคมไฟมา เออ โคมไฟมันตั้งแบบนั้นได้ด้วยเหรอ ตั้งตรงผนัง อ่า ประมาณนี้ อันนี้ก็หนังสือได้มาฟรีไม่เอา ลกห้อง อันนี้ก็เป็นเตียงนอน เตียงนอนตัวเก่า เตียงนอนเริ่มแรกเลยไม่เอา อืม เอาอะไรอีกอะ ไฟในผับเอาไปติดตรงเพดานได้ไหมเนี่ย ไม่ติดได้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ติดได้ก็เลื่อนมาแบบให้มันเหมาะๆซะหน่อย เอาไว้ประมาณตรงนี้ อ่า ไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ ต้องรอ ต้องรอ อ่า อันนี้อะไรเนี่ย บาร์ เอาอะไรอีกอะ อ่า อันนี้ นี่คืออะไร เขียวๆ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอากระถางดอกไม้มาวางเลยดีไหม อืมอ่าเอากระถางออกมาวางดีกว่า มีพอดีแต่ว่าไม่รู้มันปลูกต้นไม้ยังไง แล้วก็ อ่า ออกมานะครับผม ตกแต่งตกแต่งห้องอ๋อเออเลย <laughs> ลิ้นพันลิ้นพันตกตกแต่งห้องเสร็จแล้วก็ ขึ้นมาด้านบนชั้นสองชั้นสองแต่งตกแต่งอะไรดีอะ มันโล่งเกินไปอะ นั่นแถมเออ ข้างบนแม่งโคตรแคบด้วย ตรงของฉันเอาไปวางตรงนู้นดีกว่า น่าจะสวย โดดลงไปเลยไม่ต้องกลัวขาหัก แล้วก็เอาเป็น เอาเป็นอะไรดีอ่ะ อืม หนังสือไหม หนังสือเอาหนังสือเอาไปวางไว้ตรงไหนดีอ่ะ กล่องของขวัญเหรอ ไม่เข้าเอาไปไว้ตรงตู้ปลาดีกว่า อ่า ไว้ตรงตู้ปลาดีกว่า โอเค ก็จะประมาณนี้ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าอยากให้ผมทำอีกก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ผมจะกลับมาทำนะ กลับมาทำบ้านประมาณ กลับมาทำบ้าน สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย มั้ง อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ สนุกกันมากพอแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้า ถ้าอยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้นะ อยากกลับมาทำแน่นอนแน่นอน ผมสัญญา โอเค บ๊ายบาย